ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาท ได้ชุดแต่งหล่อๆ แบบคันนี้เลย คันนี้ครับเป็นรุ่น Ranger DBL XLS นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 170 แรงม้า กับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ เป็นกระบะยกสูงที่ทันสมัยที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้และออปชั่นได้แบบครบครันและแต่งโคตรหล่อแบบคันนี้ครับ เดี๋ยวพามาดูกันครับว่าคันนี้ใส่ชุดแต่งอะไรบ้าง ทีละจุด ทีละชิ้น เน้นๆกันไปเลยนะครับ ชิ้นแรกที่เราเห็นเด่นเป็นสง่าเลยก็เป็นกระจังหน้า Ford FORD ทรง Raptor ลูกค้าอยากได้ไฟ LED 3 จุดก็จัดให้สวยๆ แบบคันนี้เลยนะครับ กันชนหน้าทรง Raptor นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนทั้งกันชนเลยนะครับ ได้ ทำออกมาเนี่ยเหมือน Raptor สุดๆ ไปเลยครับสำหรับกันชนหน้ารุ่นนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ชุดแต่ง Raptor รอบคันก็จัดไปครับหล่อๆแบบคันนี้นะ อย่างที่บอกครับใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไฟตัดหมอกครับ เป็นไงมีให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกของในรุ่นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับ อันดับแรกเลยเวลาหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนะครับ ไฟเขาก็จะช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะหักซ้ายไฟซ้ายติด ไม่ว่าจะหักขวาไฟด้านขวาก็ติดเช่นกันนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ มาพร้อมกับไฟเปิดปิดให้อัตโนมัตินะครับ และมีไฟ C lamp ให้ในตัวหรือว่าไฟ Daylight นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้บอกแล้วครับว่าครบครันและทันสมัยที่สุดณตอนนี้นะครับ ด้านข้างครับใส่เป็นคิ้วล้อทรง Raptor ขนาดอยู่ที่ประมาณ 5-6 นิ้วโดยประมาณนะครับ ก็จะทำให้รถดูโป่งยิ่งขึ้นนะครับ ดูบึกบึนดูใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับโป่งนี้ รัดด้วยล้อแม็กขอบ 20 แบรนด์ AA Vampire รัดด้วยยาง 275 55 20 พอเราใส่แม็กแต่งแล้วนะครับ ออฟเซ็ตมันจะ กว้างขึ้นทีนี้แม็กมันก็จะขยับออกมา ยางเราใส่ใหญ่ มันก็จะล่นออกมาอีก ถ้าเราไม่ใส่คิ้วล้อเนี่ยมันก็จะดูล้นจนเกินไป พอเราใส่คิ้วล้อมันก็จะดูมารับกับตัวรถได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ก็เราแบบคันนี้ครับ 69,000 ครับ โอ้โห ซื้อได้ซื้อครับ ถูกกว่านี้ โอ้โห ยากครับ เบ้ามือจับ เวลาล้วงเปิดประตูเนี่ยครับก็กันรอยตัวรถได้อย่างดีเยี่ยมครับ แล้วก็ราวหลังคาครับ อันนี้สวยงามนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ อาจจะใช้งานไม่ได้จริงนะครับ แต่ความสวยงามได้จริงครับ ภายในครับเป็นไง เบาะหนังทันสมัยนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้วก็หน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับ หน้าจอกลางนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และมีแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถยนต์ได้ เช็คตำแหน่งรถยนต์ได้ นัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วยเป็นไงครับ กระบะยกสูงตัวเริ่มต้นของเรานะครับ ทันสมัยขนาดอย่างนี้ไม่จัดได้ไงนะครับ ด้านหลังครับเราใส่ roll bar Outlander แขนยาวนะครับหรือถ้าผมเรียกเนี่ยถ้าตัวนี้นะศัพท์พวกผมนะปืนกลแขนยาวครับเป็น roll bar ตัวท็อปของ Outlander เขาเลยนะครับมันพิเศษยังไงนะครับด้านหลังเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยครับไฟตรงนี้จะเป็น LED ติดให้ด้วยช่วยส่องแสงสว่างเวลาเราถอยหลังให้ด้วยนะครับก็ได้ทรงหล่อๆแบบนี้เลยครอบฝาท้ายกระบะ Ford FORD เลือกสีได้นะจ๊ะอยากได้สีแบบไหนเลือกได้นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังเป็นไงมีให้ครบคันครับเดี๋ยวนี้รถไม่มีกล้องถอยหลังนี่เชยมากนะนี่ก็จัดมาให้นะครับกล้องถอยหลังอะคริลิก Ranger นะครับตรงนี้ก็เลือกสีได้ครับอยากได้สีแบบไหนก็แจ้งได้นะครับแต่คันนี้ลูกค้าเลือกคุมโทนเลยอ่ะขาดอีกอันหนึ่งครับไฟท้าย Full LED นะครับมาพร้อมกับครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับหล่อๆแบบนี้เลยเวลา switch on หรือว่าเราเปิดประตูเปิดล็อกเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า Welcome Light ด้วยไฟเขาจะวิ่งให้นะครับเพิ่มความสวยงามครับโดดเด่นครับสำหรับรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกครับใช้เงินเพียง 69,000 บาทได้แต่งหล่อๆแบบคันนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะ DBL Ranger XLS หล่อๆแบบนี้นะครับติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ 094-402-4441 ครับดูแลรถลูกค้าให้เหมือนดูแลรถแจ็คเอง by แจ็คแป๊บเดียวฟอร์ดครับขอบคุณครับ
We did it from an iPhone 5. Yeah, baby, you